สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ คนที่อิจฉาริษยา น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ คนที่เกลียดชังน้อง ซึ่งน้องไม่ได้ทำอะไรให้เลยนะครับ ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขาเลย แต่พวกเขาอิจฉาริษยาอย่างหนักเลยนะครับ พยายามที่จะบูลลี่ พยายามที่จะด้อยค่าน้องอุ๋งอิ๋ง นะครับ เพื่อจะทำลายชื่อเสียงของน้องอุ๋งอิ๋ง แต่มันไม่สามารถทำให้น้องอุ๋งอิ๋งนี่ตกหรือว่าดับลงได้เลยนะครับ กลับกลายเป็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ยิ่งถูกบูลลี่เท่าไหร่ยิ่งปังยิ่งดังมากขึ้นยิ่งเท่านั้นนะครับ จากคำบูลลี่จากคำดูถูกของ FC ใจมืดบอดนะครับ ทำให้แม่หน่อยทนไม่ไหวต้องออกมา ปกป้องต้องออกมา โพสต์นะครับให้กำลังใจลูกสาว แม่หน่อยโพสต์แคปชั่นว่าบ่เป็นอย่างเนาะลูกกับคำดูถูกการบูลลี่ ไม่ได้บาดคอเฮาตาย มือน้อยๆก็มือเฮา บ่แม่นมือเขาเกิดมาเป็นคนถึงสิบ่ครบ32แต่เป็นคนดีก็พอแล้ว บ่ต้องเอาตัวเองไปเทียบกับไผ ถึงมือสิเป็นแบบนี้แต่จิตใจหนูบ่ได้ต่ำตมเด้ ลูกภูมิใจในตัวเองเด้อคนอื่นรับบ่ได้แต่แม่รับได้ในสิ่งที่หนูเป็น #อุ๋งอิ๋งรัตนาพร น้ำใจแม่ความรักของแม่ ล้นฟ้ามหาสมุทรนะครับน้ำใจแม่ปกป้องลูกสาว แต่ก็แปลกใจคนที่มืดบอดนะครับใจมืดบอดพยายามที่จะบูลลี่ การที่น้อง มีมือไม่ครบนะครับคิดว่าน้องพิการแต่จริงๆแล้วน้องอุ๋งอิ๋งไม่ให้ค่าเลยนะครับ กับการที่ตัวเอง ไม่ครบ32นะครับน้องกลับเอาจุดด้อยมาเป็นจุดเด่นนะครับมือของน้องท่านจะสังเกตได้เลยนะครับ มือน้องที่พิการนี่แหละ เป็นมือพาโชคพารวยนะครับบรรดา FC ต่างๆที่ชื่นชอบน้องอุ๋งอิ๋ง ที่เข้ามาหาน้องอุ๋งอิ๋งนะครับมาถ่ายรูปมาให้มาลัยแล้วก็จะมาขอจับมือซ้ายแหละมือนี้แหละครับ มือที่ถูกคนใจดำใจมืดบอดที่บูลลี่น้องนะครับเพราะความเกลียดชัง ก็ไม่ทราบว่าเกลียดชังน้องเรื่องอะไรนะ น้องอุ๋งอิ๋งเองไม่เคยไปสร้างปัญหาอะไรให้กับใครนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่มีจิตใจที่ใสสะอาดนะครับ จิตใจดี ไม่อิจฉาริษยาใครทำตัววางตัวเป็นคนง่ายๆ นะครับแต่ก็ คนเราเนาะมันมีทั้งดีและไม่ดีนะครับคนจิตใจมืดบอดอิจฉาริษยาพยายามจะทำลาย ด้อยค่าคนอื่นนะครับแต่ตนเองกลับไม่มีความสามารถที่จะทำหรือจะเป็นแบบน้องอุ๋งอิ๋งได้เลยนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นเด็กนะครับเด็กที่มีความสามารถมือน้อยๆของน้องก็มือ เทพธิดาจากสวรรค์นะครับประทานลงมาให้นะครับ สร้างขวัญกำลังใจสร้างความเจริญรุ่งเรือง ต่างๆให้กับองค์กรให้กับบรรดาทีมงานทุกๆคนที่อยู่ ทำงานร่วมกับน้องนะครับเห็นความเจริญรุ่งเรือง ชนิดที่ว่าจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับแม้แต่บอสโจยังให้การยอมรับยืดอกรับนะครับ ทั้งน้ำตาเลย ศิลปินท่านนี้ฟ้าประทานส่งมาให้ผมนะครับ ผมอยากจะ ถามคนที่บูลลี่น้องนะครับบูลลี่เกลียดชังอะไรกันนักกันหนาอิจฉาอะไรกันนักกันหนานะครับ กับมือของน้องนะครับมือกับมือน้องนะครับ น้องไม่ได้ไปสร้างความเสียหายอะไรให้คุณเลยนะครับคุณเป็น FC แบบไหน ถ้าไม่ชื่นชอบก็อย่าเข้ามาดูน้องไม่ต้องมาดูนะครับการบูลลี่เขาว่า ปากคุณบูลลี่เขากรรมเวรต่างๆมันจะย้อนกลับไปหาคุณนะครับสุปินะวาจาการเหยียดพูดจาส่อเสียดผู้อื่นนะครับ คุณมองดีๆเปิดตามองกว้างๆมองดูเด็กคนนี้นะครับ มองที่ใจเป็นกลางคุณดูสิเด็กคนนี้มีความน่ารักแค่ไหนนะครับน้องอุ๋งอิ๋ง ใสซื่อนะครับไม่เคยอิจฉาริษยาใครทั้งสิ้นนะครับบรรดาใครก็ตามที่เป็นศิลปินร่วมวงกับน้องนะครับน้องมีแต่จิตใจที่ใสสะอาดเป็นมิตรกับทุกคนนะครับไม่เคยอิจฉาริษยาใครทั้งสิ้นนะครับน้องมีแต่ให้ คนที่มาบูลลี่คนที่มาเกลียดน้องคุณจงมองสิ่งที่น้องทำสิ่งดีๆที่น้องทำให้ในองค์กรไม่ว่าจะ พี่ๆพ่อๆในวงนะครับน้องจะมีแบ่งปันเสมอ ไม่ว่า งานบุญงานกุศลน้องก็ร่วมสร้างร่วมทำนะครับ บรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ให้ตุ๊กตามาน้องก็เอาไปประมูลนะครับได้มีรายได้ก็มานำ เงินจำนวนนี้นะครับไปมอบให้แก่ เด็กพิการเด็กด้อยโอกาสนะครับมูลนิธิต่างๆนะครับน้องสรรสร้างแต่สิ่งดีๆคุณกลับมองไม่เห็นสิ่งดีของน้อง คุณ จิตใจคุณน่ะคับแคบต่ำตมเกินไปนะครับ ที่มองไม่เห็นความดีของน้องมัวแต่บูลลี่มือของน้องนะครับ ดูสิ น้องอุ๋งอิ๋ง มีแต่คนรักทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ FC พ่อพ่อแม่แม่ รักนะครับภูมิใจกับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะครับ คุณเห็นน้องได้มาอะไรเยอะคุณไปอิจฉาริษยาเขามันได้ประโยชน์อะไรล่ะครับเงินก็เงินของบรรดา FC พ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ให้มานะครับ ศิลปินของคุณคุณชื่นชอบคนไหนคุณก็ให้ไปแต่คุณอย่ามาบูลลี่มา รังเกียจรังงอนอะไรนักหนากับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ใจคุณทำด้วยอะไรครับ มันต้องแฟร์ๆหน่อยนะครับศิลปินไม่เคยสร้างปัญหา สร้างความเดือดร้อนอะไรให้คุณเลยนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเด็กบ้านๆนะครับเด็กบ้านนอก ที่มีบุญบารมีมากก็แค่นั้นเองนะครับน้องมีบุญบารมี วาสนาของน้องนะครับเกิดมาเป็นดาวเกิดมาเป็นเพชรยังไงก็คือเพชรนะครับจะพยายามทำลายยังไงก็ตาม น้องไม่มีวันอับจนน้องไม่มีวันดับนะครับเพราะตัวของน้องมีแสงน้องจะไปที่ไหน จะให้แสงคนอื่นเสมอนะครับคุณจงมองกลับมองที่ตัวเองว่าคุณมีความสามารถเพียงพอหรือไม่ที่จะมาบูลลี่น้องนะครับกลับไปดูตนเองดูตนเองให้ดีๆนะครับ